อืม
ในวันที่เขาใช่ครับ
ใช่
ผมก็ชอบผมค่อนข้างชอบประโยคนี้เออให้พี่แอนช่วยขยายความสิ่งนี้ที่มันนำเสนอในคือเธอให้ฟังหน่อยครับ
ประโยคนี้ดีมากมาก ไอ้คำว่าเราจะเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่อ่ะ บางอย่างมันจะมี destiny ของมันอ่ะแอนเชื่อเรื่องพวกนี้มันเป็นจังหวะชีวิตอ่ะเคยเป็นไหมอ่ะเวลาที่เราแบบคบใครมาสักสิบห้าปีอ่ะแล้วเราไม่แต่งกับเขาอ่ะ
อืม อืม
อีกสองปีผ่านมาเราไปเจอคนหนึ่งที่ใช้เวลาแค่สองปีแล้วเราก็แต่งอ่ะ
อืม
อันนี้คนที่ใช่ในเวลาที่เราตกผลึกแล้วอ่ะจริงๆคนนั้นก็อาจจะใช่นะไอ้สิบห้าปีนั้นอ่ะแต่เรายังไม่ตกผลึกไงแต่เราก็ไม่สามารถชัวร์ได้ว่าคนคนนี้จะใช่สำหรับเราตลอดไปไหมก็แน่นอนไงพออยู่มาถึงยี่สิบสมมุติเราคนเราคบกันมาถึงถึงยี่สิบปีอ่ะต่อให้รักกันยังไงวันหนึ่งมันก็หมดอ่ะความรักมันจะหมดไปด้วยธรรมชาติของมันเองอะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอยู่กับเราตลอดไปในรูปแบบที่ว่ารักเจือจางหรือเขาตายจากเราไปเราไม่สามารถรู้ได้หรือเราจะไปเจอปัญหาอะไรในอนาคตเนี่ยมันเป็นสัจธรรมของความรักอะแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราอยู่กันตรงเนี้ยเราล้างเขาไว้ให้ได้นานที่สุดนั่นคือ
อืม